สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนักรักคลาสสิกนะครับกับผม นุกนะจากการแข่งขัน Classic Revival Hillclimb ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 26 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะฮะ หลายคนเนี่ยยังคงสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะแล้วเจ้าการแข่งขัน Hill Climb เนี่ยหมายถึงอะไร หรือมีรูปแบบการแข่งขันยังไง มีที่มาที่ไปยังไง แล้วเราเนี่ยจะแข่งขันกันยังไงในสนามแก่งกระจาน เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจพร้อมๆกันนะครับ เชิญครับ และการแข่งขัน Hill Climb คืออะไร มีรูปแบบเป็นยังไงนะครับ จริงๆ แล้วการแข่งขัน Hill Climb เนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 1897 หรือกว่า 120 ปีมาแล้วนะฮะ เกิดขึ้นครั้งแรกเนี่ยใกล้ๆเมืองนีสในประเทศฝรั่งเศส หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้รับความนิยมแพร่หลายขึ้นเรื่อยๆนะ จนกระทั่งเข้าไปในอังกฤษนะฮะ แล้วเมื่อปี 1905 ก็ได้เริ่มมีการแข่งขันที่มีชื่อเสียงอันหนึ่งขึ้นมา ก็คือการแข่งขันที่เรียกว่า Chesley Walsh นะการแข่งขัน Chesley Walsh เนี่ยคือการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตที่จัดต่อเนื่องยาวนานมากที่สุดในโลก คือตั้งแต่ปี 1905 จนกระทั่งถึงปัจจุบัน ก็ยังจัดการแข่งขันอยู่นะฮะ รูปแบบของการแข่งขัน Hill Climb เป็นยังไง Hill Climb เนี่ยมันจะเป็นการแข่งขันในลักษณะเป็นการจับเวลาจากจุดสตาร์ทไปจนถึงจุด finish โดยที่ ทั่วไปแล้วจะต้องเริ่มจุดสตาร์ทที่อยู่ต่ำกว่า จนกระทั่งจุด finish ที่ไปจนกระทั่งถึงจุด finish ที่อยู่สูงกว่า นั่นก็คือลักษณะการขับขึ้น นะฮะแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเป็นการขับขึ้นเพียงอย่างเดียว อาจจะมีเส้นทางที่ ลาดชันปกติ หรือว่ามีการขับลงบ้าง แต่ typical แล้วคือจุด start จะอยู่ต่ำกว่าจุด finish นะครับแล้วก็บางส่วนของ track การแข่งขันจะต้องเป็นถนนลาดยาง นั่นคือ tarmac อันนั้นคือลักษณะทั่วไปของการแข่งขัน Hill Climb จะเป็นการจับเวลาทีละคันนะครับทยอยกันออก แต่ไม่ได้วิ่งรวมกันพร้อมกันนะ Hill Climb เป็นการแข่งขันสำหรับใครบ้างนะต้องบอกว่า Hill Climb หรือ Speed Hill Climbing เนี่ยเป็นการแข่งขันที่เปิดกว้างที่สุดในวงการมอเตอร์สปอร์ตชนิดหนึ่งเลยนะนั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นรถบ้านปกติ หรือว่าจะเป็นรถแข่ง หรือจะเป็นรถล้อเปิดเทคโนโลยีของ Formula 1 สามารถเข้ามาร่วมได้หมดตราบใดที่คุณมีอุปกรณ์ความปลอดภัยพร้อมตามที่ผู้จัดการแข่งขันกำหนดไว้ เท่านั้นคุณก็สามารถเข้ามาร่วมได้แล้วนะฮะ จริงๆต้องบอกว่านักแข่งชื่อดังหลายๆคนเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังทำการแข่งขัน Hill Climb กันอยู่นะฮะ ต้องเริ่มได้ตั้งแต่มือใหม่จนกระทั่งถึงนักแข่งมืออาชีพ อย่างนักแข่งระดับตำนานท่านหนึ่งที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อไม่นานนี้ ก็เริ่มการแข่งขันหรือเริ่มสร้างชื่อเสียงจากการแข่งขัน Hill Climb ตั้งแต่ปี 1948 ที่เชลซีวอลส์ที่อังกฤษนักแข่งที่เป็นตำนานท่านคือเซอร์สเตอร์ลิงมอสนะครับ ท่านเซอร์สเตอร์ลิงมอสก็เริ่มสร้างชื่อเสียงจากการแข่งขัน Hill Climb เช่นเดียวกันนะฮะ และการแข่งขัน Classic Revival Hillclimb ครั้งนี้มันพิเศษหรือมันน่าสนใจยังไงนะ ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าเท่าที่ทราบกันคือประเทศไทยเนี่ยไม่เคยมีการจัดการแข่งขัน Hill Climb ในลักษณะนี้สำหรับรถคลาสสิกและรถเรโทรมาก่อนเลย ดังนั้นนี่จึงเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะเลยอยากให้เพื่อนๆมาร่วมสนุกกันนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย การเข้าไปวิ่งลักษณะนี้เนี่ยในสนามแก่งกระจานเนี่ย บางคนอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นการวิ่งแบบปกติก็เหมือนกับการแข่งขัน circuit ทั่วไปที่แก่งกระจานจัดอยู่ แต่ต้องขอบอกเลยว่า เนื่องจากว่าเราอยากจะกำหนดให้มันเป็นการแข่งขันลักษณะ Hill Climb จริงๆนะเพราะฉะนั้นเราได้ทำการกำหนดจุด เริ่มและจุด finish ใหม่นะฮะ ของสนามด้วยการวิ่ง reverse ซึ่งเป็นความแปลกใหม่มากนะ เราจะเริ่มจากฝั่งหนึ่งของสนาม ที่อยู่ในระดับต่ำกว่า ไปจนถึง finish อีกจุดอีกฝั่งหนึ่งซึ่งอยู่ในตำแหน่งสูงกว่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ แล้วก็ว่าเราจะเริ่มตรงไหนแล้วก็ finish ตรงไหนนะฮะแล้วจากนั้นก็จะทำการลองวิ่ง ให้เพื่อนๆดูด้วยเจ้า Lotus Elan คันนี้นะฮะ เริ่มผลิต launch มาในปี 1989 เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองตามไปดูกันครับ เชิญนะครับ